โอ้ย
ครับพี่สแตมนะครับ ตอนนี้ก็พี่อยู่ที่ร้าน Kidzuka นะครับ วันนี้มาเที่ยวงาน meeting ของตัวเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้มีของเล่นอย่างหนึงน่าเล่นมาก นี่ดูเป็น balance นะฮะ ที่ไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวมาลองเล่นครั้งแรกกันว่าเป็นยังไง
ทำไมอันนี้
เดี๋ยวก่อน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 เป็นยังไงลองปล่อยดิ
ไป
แม่ลูกอยากพี่หน่อย พี่หน่อย ถอยถอย น้องมันก็ไม่ยากนะน้องน้องเล่นๆมันก็จะเล่นไปเองนะฮะ จะหมุนกี่รอบ เธอจะหมุนนานไหม อุ้ยอุ้ยแม่ช่วยลูก
ถ่ายหน้าก็ได้อ่ะลองดูดิ
เฮ้ยเร็วขึ้น
เร็วขึ้นว่า
เฮ้ยเร็วขึ้น
เออ
ลงเองนะลงเลย ลงเองนะ
โอ้ย อุ้ยได้ช็อตเด็ดเลย
เสียงสั่นมาก
วันนี้พี่ตามลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณผู้ร่วม ช่วยน้องแพร JRCH Shop แล้วก็บุมสลามช็อปนะฮะ
เอ้ย
แล้วก็ตากล้อง
กล้อง
ตากล้องนะฮะ
มุมสกุชี่ค่ะ
อ่ะได้ตา
โอเคฮะใครสนใจก็มาได้ที่ร้าน Kidzuka เมกะบางนาชั้น2นะครับไปแล้ว